คลิปนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวนะครับปั๊มน้ำนะครับตัวนี้จะเป็นปั้มน้ำตู้ปลานะครับผมหรือใครจะเอาไปดัดแปลงใช้ อย่างอื่นก็ได้นะครับเพื่อการเกษตรเพื่ออะไรต่างๆก็ได้นะครับแล้วแต่จะคิดได้นะครับ ตัวนี้เพิ่งสั่งมาวันนี้นะครับใส่กล่องมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้สั่งมาจากช้อปปี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น35วัตต์นะครับมีรุ่นใหญ่กว่านี้ก็50วัตต์65วัตต์นะครับแล้วรุ่นเล็กก็จะเป็นรุ่น10วัตต์นะครับอันนี้ก็จะเป็น รุ่นกลางๆนะครับผมไม่เล็กมากครับนี่นะครับ รุ่นเล็กจะเป็น10วัตต์15วัตต์นะครับผม แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นกลางๆนะครับ35วัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น 2,000 LS 2000 นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องดูข้างในกันเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ เทปใสมานะครับผมก็เปิดได้เลยนะครับ ข้างในก็จะมีตัวปั๊มนะครับผมก็ขนาดกำลังดีนะครับนี่ผมจะเอามาใช้ในการ รดน้ำถั่วงอกนะครับผม ก็เป็นการทำถั่วงอก เพาะกินกันในบ้านนะครับปั๊มเล็กๆขนาดนี้ก็กำลังดีนะครับผม ก็จะแถม หัวก๊อกมาให้นะครับ2หัวนะครับ ลอง นี่เป็น ขายางนะครับอันนี้ติดหนึบกับพื้นหินอ่อนเลยนะครับ แกะออกมาก่อน นี่ครับขายาง นี่เป็นขายางสำรองมาให้นะครับผม ติดกระจกนี่ติดดีเลยนะครับ แล้วก็ เอาวางบนหมวกนี้นะครับเอาวางบนพื้นเดี๋ยวมันจะดูดนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุกก๊อกมาให้2ขนาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่นี่เป็นขนาดเล็กนะครับเอาไว้เสียบสายยางนะครับผม เดี๋ยวเราเอาเบอร์เล็กเสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาสายยางต่อลองใช้งานดูเสียบปลั๊กใช้งานดูนะครับผม สีฟ้าน่ารักเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานจริงนะครับว่าจะสูบน้ำขึ้นไหมนะครับผม เอาสวมแค่นี้ไปก่อนนะครับทดสอบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจุ่ม เจ้าปั๊มจิ๋วตัวนี้ครับลงเข้าไปในน้ำนะครับ สังเกตสายยางนะครับจะดันน้ำขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะดันน้ำขึ้นมา แล้วก็จะปล่อยน้ำลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เปิดถัง เพื่อที่จะได้เห็น ตอนน้ำมันไหลนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหัว บัวตรงนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะได้เห็น อัตราการไหลของน้ำนะครับผม เปิดถัง เดี๋ยวเราต่อเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับผม ไฟเข้าแล้วมันก็ทำงานเลยนะครับจะดันน้ำขึ้นมานะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ดันน้ำได้แรงเลยนะครับ นี่ครับ ดูดน้ำจากเจ้าเครื่องนี้นะครับดูดขึ้นมา รู้สึกว่าจะดูดได้แรงเลยนะครับผม นะครับ ถ้า สูงกว่านี้ก็น่าจะไหวอยู่นะครับอันนี้ก็ ถือว่าสูงระดับประมาณเมตรกว่าๆได้นะครับก็ถือว่าแรงน้ำนี่ดีเลยนะครับ นี่นะครับ อัตราการสูบขึ้นสูง พอสมควรเลยนะครับก็น้ำก็ไหลเยอะเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะปิดสวิตช์ก่อนนะครับ นี่เขาปรับไว้กึ่งกลางนะครับผมถ้าเรา บิดมาทางนี้ก็จะ น้ำก็จะไหลมากนะครับ ถ้าบิดตรงนี้ก็จะไหลน้อยนะครับเดี๋ยวเราตั้งไว้กึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวลองบิดสุดดูนะครับบิดสุดแล้วนะครับจุ่มไป เดี๋ยวเราจะลอง กดสวิตช์ดูนะครับผม เปิดการทำงานในระดับน้ำสูงสุดนะครับ นี่นะครับน้ำพุ่งแรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปรับให้มัน
เว้ย
โอ้นี่นะครับพุ่งสูงเลยนะครับเดี๋ยว
อุบัติ น้ำพุสุดสวย
ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับมาระดับต่ำสุดนะครับ เอาต่ำสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปใหม่นะครับเมื่อกี้ แรงดันทำเอาสายยางหลุดเลยนะครับสายยางนี่ใส่ไปนิดเดียวนะครับใส่ทดสอบดูก่อนนะครับเดี๋ยวต้องใส่เข้ามาลึกๆนะครับ จุ่มลงไป อันนี้ปรับระดับน้ำต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวลองไป เปิดสวิตช์ดู ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับผม ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับเจ้าปั้มน้ำจิ๋วตัวนี้นะครับผม จริงๆแล้วเป็นปั้มตู้ปลานะครับแต่เราจะเอามาปรับใช้กับอย่างอื่นก็ได้นะครับกรณีนี้ผมเอามาใช้กับ ถั่วงอกนะครับผมให้มันเป็นระบบน้ำวนนะครับผม ความจริงใช้ตัวเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับ ข้าวถั่วงอกใช้ในบ้านนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ตัวขนาดกลางกำลังดีนะครับ ก็มาในเรทราคา 280 บาทนะครับผมก็มีราคาถูกกว่านี้ก็มีนะครับ ตัวเล็กกว่านี้ แต่ตัวนี้ก็กลางๆนะครับ200 กว่าบาทรวมส่งแล้วก็มี 300 นิดๆนะครับผมก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ส่วนความ คงทนทนทานนั้นก็ ดูกันยาวๆอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็ ลองกดเข้าไปดูนะครับก็มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์นะครับ เป็นของจีนนะครับ ผมก็เอามาใช้ภายในบ้านก็ถือว่า ต้องดูกันยาวๆนะครับ ความคุ้มค่าความคงทนทนทานนะครับ ผมแต่ถ้า ใช้งานปกติก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันเลือกกันเอาตามสบายตาม ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผม